มีทางบ้านถามมาว่า ที่บอกว่าถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญอิทธิบาทสี่แล้วจะอยู่ได้ตลอดกัป อยากทราบว่ากัปนี้นานเท่าไหร่ครับ นานมากคุณโยม หมายถึงระยะเวลาตั้งแต่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่จนกระทั่งเสื่อมสลายแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่เลยเนี่ย นานมากๆเลย ตลอดช่วงเวลาที่มีมนุษย์อยู่นะเป็นล้านๆปีเลยแหละ บอกแล้วจะอยู่ได้อย่างนั้นจริงๆเลย คือถ้าหากว่าพระองค์เจริญอิทธิบาทสี่มีฉันทะ ที่จะอยู่ มีวิริยะตั้งใจมีความเพียรใจจดจ่อดิ่งเข้ากลางของกลางเต็มที่ แล้วก็มีจิตตะ มีวิมังสา จิตตะคือใจจดจ่อวิมังสาคือทำอย่างถูกต้องตามหลักวิชา ในกรณีมีผู้อาราธนาเนี่ย ถ้าอย่างนี้แล้วก็จะสามารถอยู่ได้ตลอดกัปอย่างนั้นจริงๆเลยคุณโยม เจริญพร